สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงทำไมเวลาเรางัดยางนอกเข้าเหล็กงัดยางมันชอบไปงัดยางใน สาเหตุหลักๆมันมีไม่กี่สาเหตุครับ ส่วนมากมันจะเกิดกับมือใหม่ที่หัดทำเป็นประจำเลยสำหรับคนที่หัดทำใหม่ๆเนี่ยต้องเจิมครับ มือเก่าพลาดไหม ก็มีพลาดเหมือนกันครับ แต่นานๆจะพลาดทีนะ เพราะว่าทำมันคุ้นชินแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยพลาด แต่ก็มีโอกาสพลาดนานๆถึงจะมีทีครับเพื่อนๆ100 ครั้งเนี่ยอาจจะมีสัก1 ครั้งประมาณเนี้ยสำหรับเวลาเร่งรีบหรือเวลาเราใจร้อน หรือว่ามันมีหลายปัจจัยเอาง่ายๆ อ่ะ สาเหตุ นะครับ มาดูสาเหตุกันมันเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากเราสอดเหล็กงัดยางเนี่ยเข้าลึกเกินไปครับ นะเวลาเราจะงัดยางนะเราสอดเหล็กงัดยางเข้าลึกจนเกินไปแล้วเวลาเรางัดเนี่ย ทำไมมันถึงโดนยางในมาดูตัวนี้ เนี่ยตัวนี้จะเห็นชัดเลยครับ สมมุตินะเราสอดเหล็กงัดยางเข้าไปปุ๊บเนี่ยสอดเข้าไปลึกจนเกินไปเวลาเรางัดเข้าเนี่ย นะ เวลาเรางัดเข้าเนี่ยปุ๊บ มันก็จะมาโดนเห็นไหม มาโดนยางในพอดีเพราะว่าเหล็กงัดยางเนี่ยมันเลยจนมาถึง กลางขอบล้อเลย หรือบางทีเหล็กงัดยางมันเลยมาถึง ขอบล้อฝั่งนี้เลย นะก็มีโอกาส100เต็ม 100% เลยที่จะทำให้มันโดนยางในครับ เวลาเรางัดยางเนี่ยให้สอดมา สอดเหล็กงัดยางให้เลยขอบวงล้อฝั่งนี้มานิดนึงครับแล้วเวลาเรางัดเห็นไหม ชึบเวลาเรางัดมันก็จะ มาติดกับขอบล้อฝั่งนี้พอดีมันจะทำให้ไม่โดนยางในครับ นะวิธีนี้เอาไปใช้ได้ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆต่อไปอีก หนึ่งสาเหตุนะที่ทำให้ เหล็กงัดยางมันโดนยางใน เวลาเราใส่ยางในเนี่ยเราใส่ยางในปิ้นครับใส่ยางใน กลับทาง กลับทางยังไงคือ ฝั่งหนึ่ง ใส่แบบเนียนกิ๊บเลยนะฮะไม่พิบ ยางในไม่พับนะ แต่พออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยางในมันพับนะฝั่งที่ยางในมันพับเนี่ย มันมีโอกาสที่จะทำให้เหล็กงัดยางมันไปโดนถึงแม้ว่าเราสอดเข้าไปตามปกติเนี่ย สอดเข้าไปนิดเดียวแบบเนี้ยเนี่ยฮะ มันก็มีโอกาสนะเพราะไอตัวยางในที่มันพับออกมาเนี่ยมันก็จะเฉียง นะเลยมาฝั่งนี้เลยมาติดกับขอบฝั่งนี้เวลาเรางัด ปุ๊บเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เหล็กงัดยางมันโดนยางในได้ครับ นะต่อไป รูปทรงของเหล็กงัดยางนะถ้าหากส่วนโค้งมันเยอะ ไอ้ตรงบริเวณปลายมันเนี่ย ปลายตรงนี้ถ้าหากเราทำส่วนโค้งมันเยอะเกินไป โดยไม่ตรงมาแบบนี้นะ ส่วนโค้งโค้งมาตั้งแต่นี่เลย เวลาเรางัดยางมันจะงัดยากครับ สมมุติผมเอาฝั่งนี้นะ เห็นไหมไอ้ตัวนี้มันโค้งเยอะเยอะจนเกินไปเห็นไหมมันไม่ตรงเหมือนกับไอ้ตัวนี้ ตัวนี้จะตรงมาเลยแบบนี้เลย ส่วนไอ้ตัวนี้โค้ง โค้งแบบนี้เนี่ย ตัวที่มันเป็นแอ่งกระทะเนี่ย เวลาเรามางัดเนี่ย งัดตรงขอบเนี่ย ส่วนโค้งของมันมันจะทำให้เหล็กงัดยางมันลื่นครับ พอเหล็กงัดยางมันลื่นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้มันลื่นเข้าไปด้านใน แล้วไปโดนยางในได้ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุ และอีกหนึ่งสาเหตุก็คือพวกเหล็กงัดยางคมๆเนี่ย เราไม่ทำให้มัน smooth มนๆนะเหล็กมันแหลมจนเกินไป เวลา งัดยางเข้าไป ก็มีโอกาสที่จะทำให้มัน โดนยางในได้นะครับเพื่อนๆ แล้วไอ้คมมันเนี่ยคมมาก แล้วไปโดนยางในปิดเดียวเนี่ยคือรั่วทันทีครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนตามที่ผมพูดไปเวลาเรางัด อย่าสอดเหล็กงัดยางเข้าไปเยอะจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้สอดเข้ามาเยอะปุ๊บ พับมานะยังไงก็โดนครับยางใน เพราะฉะนั้นต้องสอดเลยขอบขึ้นมานิดนึงก็พอ เวลาเรางัดเนี่ยปุ๊บมันก็จะลงขอบฝั่งนี้พอดี มันจะทำให้ไม่โดนยางในครับ เอามาฝากกันครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ สวัสดีครับ